โอ้ไปกันเด้อ บอกมาตั้งใจใส่มาอยู่ เฮ้ยปาตีเนี่ยเอาไป
คืออะไรอ่ะ
บอกจะไปเอา
สวัสดีเจ้าทุกคนวันนี้อากาศฮ้อนฮ้อนวันนี้พี่หอมจะพาทุกคนไปซ่อเล่นน้ำเจ้า โดยไปที่รถตุ๊กๆเจ้า
โอ้โห รถตุ๊กๆนะคะยานพาหนะวันของเราวันนี้นะเจ้า ขึ้นรถเลยค่ะ
ขึ้นยังไงคะเนี่ย
โอ้โห นี่คนขับนะคะ เติมพลัง อือหื
ขึ้น
อ
แล้วพี่ยัง ระหว่างทางก็จะมีเสบียงให้กินนะเจ้า
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
นะ
อร่อยค่ะ โอ้ตั้งแต่เจ๊ขอลองสั่งเลยอ่ะ บ้านเรารักแบบนู้น
เออ
สั่งลงนะ โอ้ น้ำไหลอยู่นะ
อ๋อเลย
ถึงแล้วเจ้าทุกคนวันนี้บรรยากาศทุ่งนาแสนสวยแล้วก็น้ำข้างหลังของน้องแก้มหอมก็จะเป็นน้ำที่วันนี้เราต้องเล่นเจ้า เย้
กระโดดเลยไหม
ยัง
กระโดดเลยเถอะ
ยัง
เออเปียกเขาจะพลิกบ้านเลยนะพวกเรา
<laughs> ถ้าตัวกระโดดลงไปแล้วนะ แล้วทุกคนก็จะกลับกันหมดเลย
อ๋อ
โอเค
ไม่โดดแล้ว
เขาจะให้เธอโดดตรงนี้นะแต่เขาไปรอรับที่นู่น
โอ้โห
โอเคไหมน้าอึ่งน้าอึ่งจะไปรอรับที่นู่นใช่ไหม
เอาไหมเหมือนล่องแพเปียกอะ
ไม่ อะไรก็เปียกแฉะเลยมั้งอะ
ตอนนี้นั่งเพียงจะลงไปสำรวจเส้นทางนะเจ้าทุกคน มันเป็นสโลปลงนะน้อง
กูเคยโดนเลย
ฮะ
เย็นก็พอเพียงเย็นเนาะ
เป็นไงบ้าง
แค่เทประมาณเนี้ย
เออ
เออมันแห้งอยู่นะ
เป็นหินหรือเป็นอย่างข้างล่าง
เป็นปืนได้เนี่ยปูน
ปื้นปูนแบบนี้แบบนี้
เออแต่ว่า
อ๋อ
ไม่ถอดรองเท้าได้
มีหูอย่าง
โอเคว่ายน้ำโชว์หน่อย
เออเป็นซ้ายเป็นซ้าย
ว่ายน้ำโชว์
ไปติ๊กๆอ่ะ
เออลองดู
มันจะหยุดที่ไหน
หยุดหมดเลยกับว่ายกลับมา
พอเพียงมาอยู่พูดเดี๋ยวไอ้ไปรอห้ามหน้า
หนึ่ง สอง
จริงเห
สาม
คืนนะเดี๋ยว
รอ
ไป
จะหาทำเลยไปเลย ว่าผมจะมาเปียกก็เปียกอีกแล้ว
แล้ว ยัง
เอานะหนึ่งสองปิ้ว เอาไปเลย ลอยไปเลย
เนี่ยเหรอ
ไปเลยเออ
ลงเลยได้ไหมอ่ะ กลับมารับหนูหน่อย
กำลังไป
เร็วเร็ว
อันนี้เร็วที่สุดแล้ว อยู่นะ อันนี้อย่าปล่อยตัวนะ บ๊ายบายเรา
มาถึงบ่าย 3ไปเลยพระอาทิตย์ตก6 โมงวะนี่6:16
ผมคำนวณทำไง
อยู่ได้3 ชั่วโมงอ่ะผมถ่ายยุ่งไหวแล้ว
ไอ้ตะไคร่หลังมันมาเหรอ
เปิดต่อไงโหระพานะจะไทยก็โหระพาก็โอเคแล้ว
ผมใส่หัวแล้วพา
สุดๆอ่ะ ค่อยๆเดินลงมานะ ตอนนี้ไปได้แล้ว
เอิร์ธมาแล้ว
ไปได้ก่อน
อะไรนะ
เอิร์ธมาแล้ว
แม่งพอในกระจกใส่แว่นตาเหมือนแอมใช่ไหม
มันว่าไอ้ตั้งไส้ตรงไหนนี่
มาแล้ว
ใช่ไหนวะเอง ตอนนี้นางงามจักรวาลกำลังจะลงสะพานแม่น้ำนะเจ้า
ฮัลโหลดีเนาะ
มาพะเลิศนะเจ้าชุดว่ายน้ำก็จะหาซื้อยากหน่อยนะเจ้าชุดว่ายน้ำวันนี้หายากมากหาซื้อไหนมาได้นะเจ้า โอ้เดี๋ยวกันเด้อ โอ้ยแก้มปวดไหลอยู่วะ โอเค ได้แล้วค่ะ น้ำหนักเยอะเพราะว่าตะกี้กระโดดลงมาค่ะตัวไม่เนาะหัวเขากระแทกพื้นเลย นวลเลย กว่านั่งอีนี่มันก็ต้องมาเลือก
แก้มหอม
เจ๊ฮะช็อตไหนหน้าเท่าหน้าเหี่ยวเดี๋ยวลงเด้อตัดออก
น้ำหอม
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
โอ้โหโอ้โหท่านี้ เดี๋ยวให้ดำน้ำสิ
หนึ่งสอง
โอ้โหดำนานมากเอา ไอ้ก่อยอะจ๊ะ
นี่มันคุ้ม
เอาบนปังกระโดด
ก่อยลงอะจ๊ะ
หนึ่ง
ขอล้างขอล้างเลยขอล้างเลย
มันจะมุดถ้ำ
ตอนลงนี่ยังสวยตอนขึ้นหลังยัง เออไปอยู่เนี่ย ลงมาเนี่ย
เขาลองเลย
นั่งก่อนจ้ะ
ตาแนมดูเขาไปเลย
อาจจะมุดถ้ำว่ะ
เกี่ยวกันนะดิ
บาดแผลนางงามจักรวาลตะกี้นะจ้าบาดแผลนางงามจักรวาลนะจ้า คุกเข่าแป้มป๊อตถลายนะจ้า โคตรแสบโคตรแสบอะโดนเลย
ยังจะเล่นอีกเหรอ
โอ้ยพูดดูถูกสมาร์ทมาก
เจ็บแล้วจำทุกคน แม่ตรงนู้นมีปลาด้วย
หน้าวัน ไหนปลาไหน ปลาอะไร
ตรงขอบนั่นแหละ
มันจะสอบเฉพาะคนจริง
ฮะเจ็บแล้วไม่เจ็บแล้วจำ
ถ้าลงรอบแรกกับรอบนี้ก็เหมือนกัน ไหล
เกิดไปก่อน
เกิดของเขาไว้
เขาดังอ่ะเข้าปาก
ก็มันจ้า
ลงแน่เจอ
แบบนี้ไอออนนี่เนี่ยเนาะ
ห้ามโพสออนห้ามลาก เดี๋ยวเต้า
กดตายแต่บอกเลย
แต่ถ้าได้เจ็บอะจะโกรธ
ไปโคตรหน้ามันกัน
ไม่ได้พ้นหน้าเหรอ
เดี๋ยวจากจะลงแล้วเปลี่ยนใจแล้วนี่นั่งอยู่ตรงเนี้ย
แกพอบอกย่าลงมาเล่นแล้ว
น้ำเข้าเต็มปากดังอ่ะ
มันฮดมันตึงนิสัยบดีออนเนี่ย
เจ๊ก็โป๊ะไหมตอนเรามา
เจห้อนอยู่พอเจโดนน้ำแต่แกเจหายใจปะตัน
โอ้เหมือนล่าตะกี้เลยแล้วก็หายใจ
ห้ามฟังหัวเจกำเดียวเพราะหัวเจไหลเยอะ
เจอน้ำแข็ง
มันแบบใจ
หน้าออนจะดำหน้า
มันรู้สึกว่ามันแน่นหน้าอก
ไอ้ดัน
กำเดียว
สวัสดีครับ ขึ้นได้กันนะ
มันจะเล่นน้ำอยู่
จะลงน้ำ
นึกว่าจะได้ช็อตเซ็กซี่
แต่
โอ้มันขึ้นมาเต็มเลย
โอ้ยโอ้ย
บอกว่าต้องใส่มาอยู่ เฮ้ยปาตีเนี่ยเอาไป
คืออะไร
บอกจะไปเอารองเท้าตู้เจ้ามาก็เอามาอยู่สอดเกินนะ
รองเท้าฉันหล่น
คู่นี้ก็ลงได้ได้เฉยเลย
รองเท้าฉันหล่น
เดี๋ยวมันเอาตัวเอาไป
น้องคนนี้จับป่าได้เก่งขนาดเลยเจ้าจับป่าได้นักหนัก
ระวังพะเลิดที่เนาะ
พี่ยังได้ตันเล่นเลยอ่ะเขาล่องปี้มาสู้ละปี้หนีละ
ไปกินไหม
ทำไร
ซ่อนป่าเจ้า ไปไหนหมดปะ
เจอแล้ว
ไหน
มันอยู่ตรงกลาง
มันอ๋อ
น้องฟิว
เดี๋ยวน่าจะสุภาชาติ
เอามาดูสิ
โอ้กี่ตัวดิสี่ตัว อึ๊บ ได้แล้วเดี๋ยวเราไปเปิบกัน ไปเปิบกันหน่อย เนาะ
โอ้โห โอเค ไป
ไป
อะไรเอาปลาเลยเธอ
มา
ยังน่ะ
โก้ข้าวพัดไหนสักหน่อยก็
ซาซิมิว่ะ
เดี๋ยวห่อพริกบ้านเลย
เออ ได้ เยอะเลยอะ
เอานะ
ถ้ายังเก็บไปเยอะแยะเลยโก้ล่ำอยากให้บอกเลยเพราะว่า
มันดิ้นดุๆไหม
อร่อย
เอาไม่ใช่เรื่องกินยังเดือนเหนียวเนี่ย
แซ่บมาก
วันนี้ผมแย่แมนยูเหรอเนี่ยนะ ตักตามที่บัวพูไหม
หวานอร่อยเนาะหวานมาก
แมนยูโดนแน่เป็นป่าขนาดหรอจะโดนกี่เม็ดแล้ว
ปลาอย่างรอด
โอ้ อร่อย
สุดยอดครับสุดยอด
ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วนะเจ้าน้องเล่นมาหลายชั่วโมงแล้ว ไปกันนะเจ้าทุกคนวันหลังจะมาแอลแฮมเดอร์แล้วจะรีวิวให้คนแฮมเดอร์อย่าลืมมาเที่ยวกันหนาสนุกมากเลยบ๊ายบายเจ้าทุกคนสวัสดีเจ้า แม่ช่วยด้วย เร็วๆ
โอเค